การจะได้เปลี่ยนพลิกชีวิตด้วยตัวเลขเนี่ยขอให้ได้สามข้อเพราะทุกคนมีกรรมมีวิบากกรรมหรือเรื่องราวชีวิตที่ติดตัวมาเนี่ยคดีก็แล้วกันนะครับปัญหาเนี่ยมันไม่เหมือนกัน คนคนนี้ได้มาเปลี่ยนเบอร์มือถือแล้วก็ทำให้ผมนะเจอปัญหาที่คอนโดเหมือนกันก็คือว่าปกติถ้าเราจะออกจากที่พักเราเนี่ยเราจะออกได้เลยจริงไหมครับผมออกไม่ได้ผมจะต้องขับรถวนเนี่ยวันนั้นใช้ก็คือขับมอเตอร์ไซค์วนเนี่ยออกจากคอนโดที่เราอยู่ประจำเนี่ยนะออกไม่ได้ประมาณเกือบสามรอบพอสิ้นรอบที่สามเราถึงเจอทางออกมันแปลกไหมครับผมก็ว่าแปลกแล้วผมก็คิดเหมือนกับที่คิดเรื่องเมื่อกี้ว่าวันนี้เราจะเจอใครคนที่เราเจอมีวิบากกรรมแรงหรือเปล่ามันแปลกๆนะมันสนุกและมั่นใจมากขึ้นจากเหตุการณ์ที่ออกจะร้ายๆหน่อยเนาะไม่สู้ดีนะที่เกิดขึ้นกับเขาก่อนจะมาเจอผมด้วยนะครับผมก็รออยู่ที่ห้องรับปรึกษาโดยปกติแต่กว่าเขาจะขึ้นมาได้เนี่ยผู้ช่วยบอกว่าอาจารย์ก็ต้องระวังอารมณ์เขาหน่อยเพราะว่าเขาไม่เข้าใจกับคนที่แนะนำเขามาว่าที่นี่เป็นระเบียบการยังไงเพราะเราต้องแนะนำเรื่องการสวดมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวรด้วยเขาก็ไม่ได้ตระเตรียมทำมาก็มีอารมณ์หงุดหงิดไม่ชอบใจมาระดับหนึ่งพอจะนั่งเก้าอี้เขานั่งไม่ได้ กลายเป็นว่ามันลื่นแล้วเก้าอี้ก็กระเด็นแล้วตัวเขาเองก็พุ่งตัวกระแทกลงพื้นอย่างแรงตึ้มคือเคยมีคนที่จะออกลักษณะเนี้ยจะล้มจะเลื่อนเนี่ยมีอยู่แต่มันไม่ได้แรงขนาดนี้ด้วยความที่เขาหงุดหงิดอยู่แล้วเนาะหน้าตาก็บอกคุณไม่รับมันก็ไม่ happy ผมก็บอกใจเย็นๆว่าอ่าตรงนี้มีหิ้งพระไหว้พระก่อนนะครับใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆลุกเขาก็โอเคงั้นไหว้พระก็ไหว้รวบรวมพลังกลับมานั่งอย่างมีสติแล้วเราก็ได้พูดคุยกันแต่เราไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องการเปลี่ยนเบอร์มือถือก็คุยไปถึงเรื่องบุญกุศลปรากฏว่าแววตาเวลาเราพูดเรื่องบุญบาปบุญกุศลเนี่ยตาเขาเปลี่ยนเนี่ยคือเขาเชื่อและรับแล้วก็เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมพอสนทนาไปก็จึงเขาได้รู้ว่าอ๋อแกเป็นคนมีเซนส์ระดับหนึ่งแล้วก็เคยเจอเหตุการณ์เรื่องของวิญญาณเรื่องของภพชาติให้เขามั่นใจว่าเรื่องเหล่านี้มีจริงผมบอกว่าทำไมมั่นใจเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องวิญญาณเรื่องสิ่งเหล่านี้เขาบอกว่าแฟนเก่าเขาเสียชีวิตไปแล้ววันงานวิญญาณของแฟนเก่าเนี่ยมาเข้าร่างของคนคนหนึ่งเป็นน้องในงานแล้วก็พูดว่าชื่ออะไรแล้วก็สั่งเสียลูกเมียคือเขามีอดีตภรรยาด้วยแล้วก็เคยคบหากันด้วยแล้วก็มาคุยกับเขามาขออโหสิเขาในร่างของคนอีกคนหนึ่งแล้วทุกอย่างเป็นข้อมูลที่เขารู้กันสองคนฉะนั้นเขามีประสบการณ์เรื่องจิตวิญญาณเป็นคนเข้าใจเรื่องบุญบาปเขาก็บอกว่าเขามั่นใจว่าโอเคละนี่คือการชดใช้ของเขาเขาต้องเจอปัญหาคือกว่าจะได้เจอผมแต่วันนั้นเรายังได้คุยกันต่อแล้วก็ได้เปลี่ยนเบอร์พลิกชีวิตให้ฉะนั้นคนที่เปลี่ยนให้นะครับต่อให้ผมทำบุญในระดับหนึ่งก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่เจอเรื่องทุกข์ผมจึงอธิษฐานว่าการจะได้เปลี่ยนพลิกชีวิตด้วยตัวเลขเนี่ยขอให้ได้สามข้อนะครับหนึ่งบุญสัมพันธ์กรรมสัมพันธ์กันเราจะได้เจอคนแบบนี้สองเป็นคนที่พลิกชีวิตได้ด้วยผมเปลี่ยนให้ขอเป็นคนที่ผมช่วยแล้วดีได้เลยและข้อที่สามละเอียดมากขึ้นก็คือคนที่เชื่อศรัทธาในสิ่งที่ผมพูดแล้วนำไปปฏิบัติเพราะไม่เช่นนั้นผมก็ให้แต่ยาก็คือเปลี่ยนเบอร์ให้แต่การออกกำลังกายการคุมอาหารคือการสวดมนต์พลิกชีวิตสร้างแบตเตอรี่บุญในรูปแบบพิเศษที่ผมวิจัยมาแล้วเนี่ยเลขพลิกชีวิตคู่กับสวดมนต์พลิกชีวิตเขาก็จะไม่ทำหรือบางทีเราแนะนำชวนงานบุญเรื่องของการบวงสรวงก็อาจจะไม่มีโอกาสมันก็กลายเป็นว่า เขาได้แต่อุปกรณ์ แต่ส่วนอื่นที่ทำเสริมเขาก็ไม่ได้ทำผมอยากให้ชีวิตดียิ่งขึ้น ก็เลยมีอยู่ สาม ส่วนที่แนะนำก็ขอให้ได้เจอคนที่เขาเชื่อในคำพูดของเรา และนำไปปฏิบัติ นี่ก็คือเรื่องราวส่วนหนึ่งของคำว่าเจ้ากรรมนายเวรที่เกิดขึ้นจากการที่เราไปยุ่งเกี่ยวในการเปลี่ยนเบอร์พลิกชีวิตให้คนอื่น ไม่ว่าเขาจะเป็นใครใกล้ชิดหรือไม่ใกล้ชิดก็ตาม